ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Yes I Am นะคะ วันนี้เปิดคลิปมาแปลกตานิดนึงเนาะ ตอนนี้แอมอยู่แถวมอเกษตรศรีราชา มีเพื่อนๆหลายคนที่อยู่แถวเนี้ยค่ะ เขาสอบถามมาว่าแถวเนี้ยมีอะไรกินมั่ง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแถวเนี้ยมีอะไรเด็ดๆให้กินกันบ้าง เดี๋ยวตามไปดูร้านแรกกันเลยดีกว่า มาแล้วค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านแรกเนาะขอเปิดตัวด้วยกาแฟดีกว่า ที่เนี่ยเราเรียกว่ากาแฟร้านไม้นะ เป็นร้านกาแฟร้านเล็กๆนะ แต่ว่าคุณภาพของตัวกาแฟของเขาเนี่ยไม่เล็กเลย ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่อยู่แถวเนี้ยผ่านไปผ่านมาอาจจะไม่ค่อยรู้ แต่ว่าคนจะแวะมาทานที่เนี่ยกันเยอะมากนะ บางบางทีต้องมารอคิว แต่วันเนี้ยแอมสั่งเป็นตัวคาปูชิโน่มา ส่วนตัวเนี้ยจะเป็น black coffee honey lemon ตัวเนี้ยจะเป็นของตากล้องเนาะ ตัวเนี้ยต่อให้วันนั้นอ่ะเขาทานกาแฟมาแล้วเนี่ยเขาก็ยังต้องสั่งอีกนะ อีกแก้วหนึ่งเพราะว่าอดใจไม่ได้จริงๆ ตัวกาแฟเขาหอมมาก เดี๋ยวแอมขอชิมตัวคาปูชิโน่ก่อน จะบอกว่ารสชาติเนี่ยกาแฟสดของเขาอะสู้แบรนด์ดังๆได้เลยนะ เพราะว่ากลิ่นตัวกาแฟเขาหอมมาก แล้วก็คือตัวราคาของเขาอะคือถูกมากถูกมากๆเลยแก้วเนี้ยสามสิบห้าบาท เหมือนไปกินกาแฟสดแก้วเราแบบ แปดสิบ เก้าสิบ เลยนะเออวันนี้ผ่านมาอยากทานกาแฟเนี่ยมาทานร้านนี้ได้เลยนะ บอกเลยว่าถูกปากแน่นอน ที่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่กาแฟนะ เขาจะมีพวกชา ชามะนาวน้ำแดง หรือว่าใครไม่กินกาแฟหรือไม่กินพวกที่เป็นคาเฟอีนนะก็จะมีพวกนมปั่น หรือจะเป็นนมเย็นอะไรอย่างเงี้ย ชาไทยที่เนี่ยเขาก็จะขายดีมาก หรือถ้าเป็นพวกกาแฟก็จะเป็นเอสเปรสโซ่เนี่ยขายดีมากเลย ที่เนี่ยราคาเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทเอง ถูกมากแล้วคุณภาพของเมล็ดกาแฟหรือของคุณภาพของที่เขาใช้เนี่ยดีมากๆ อยากให้เพื่อนๆมาลองดูกันพิกัดของกาแฟร้านไม้เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับซอยหอพักเดอะโกรสนะคะ ตรงร้านเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับร้านขายของเข้าหอทั่วไป ยังไงลองมาแวะกันดูเอ่อบรรยากาศร้านเนี่ยค่อนข้างดีนะลมเย็นเลย ยังไงลองมานั่งกินนั่งดูหรือว่าจะซื้อกลับบ้านก็ได้ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ เรามาอยู่กันที่ร้านข้าวแล้วเนาะ ชื่อร้านว่าครัวเดียวกัน ข้างในจะมีอะไรน่าทานบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะไป ที่เนี่ยมีเมนูเยอะมากเลือกไม่ถูกเลยจริงๆเนาะแต่ว่าเอ่อแอมถามทางร้านแล้วว่ามีเมนูไหนที่คนสั่งเยอะมากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นสองเมนูนี้ จริงๆมีหลายเมนูแหละ นี่จริงๆมีหลายเมนูนะแต่ว่าเรามากันสองคนเนอะเราก็เลยสั่งกันคนละจานเมนูแรกก็จะเป็นนี่เลยนี่เลยนี่เลยข้าวผัดกะเพราหมูกรอบเหมือนเป็นอาหารสิ้นคิดนะแต่ว่ารู้ไหมว่าหมูกรอบของที่ร้านเนี่ยถ้าสมมติมาหลังบ่ายโมงไม่ได้กินนะจ๊ะคืออยู่แถวนี้เหมือนกันแต่แต่ไม่เคยได้กินหมูกรอบของที่นี่เลยเพราะว่ามาไม่เคยทันจริงๆเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่ารสชาติเขาเป็นยังไง เขามีน้ำซุปให้ด้วยอ่ะเลิศอ่ะ จานเนี้ยราคาแค่สี่สิบห้าบาทเองนะคือบอกเลยว่าอิ่ม ต้องเป็นแบบนี้แหละอืม หมูกรอบเน้นๆ อืม รสชาติอร่อยอ่ะได้ ชอบอ่ะอืมเข้าใจว่าทำไม คนสั่งเยอะอร่อยแล้วก็รสชาติค่อนข้างจัดจ้านถูกปากเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปดีกว่าอันนี้เขาเรียกว่ากุ้งไข่ข้นกุ้งตัวใหญ่เน้นๆเลยนะ จานนี้ราคาแค่ห้าสิบบาทเองแบบเขาให้กุ้งเยอะมากมันก็คือการเอากุ้งลงไปผัดเนาะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปโอ้ยกุ้งเขาตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูดิเมนูนี้ก็คือขายดีเหมือนกันนะ อืม อร่อยอ่ะ กุ้งเขาสดมากเมนูนี้คือเด็กๆทานได้แอมมองว่านะร้านนี้คือราคาคุ้มค่ามากวัตถุดิบเขาแบบโอเครสชาติใช้ได้เลยแล้วก็เขามีเมนูเยอะมากนะพวกเช่นพวกผัดกะเพราเอ่อข้าวผัดหรือจะเป็นพวกสปาเกตตี้พวกเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีหรือว่าจะเป็นพวกผัดเผ็ดหมูป่าแกงป่าหรือเป็นกับข้าวอะไรเงี้ยที่ที่เคยได้ยินมาที่เนี่ยต้มยำกุ้งน้ำข้นเนี่ยอร่อยมากหรือถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากกินที่เป็นเมนูที่แบบนึกแบบนึกขึ้นมาได้อย่างเงี้ยเขาไม่มีในเมนูอ่ะแจ้งแม่ครัวได้เลยนะ เขาสามารถทำให้ได้ อยากให้เพื่อนๆลองมากินดูเนาะพิกัดของร้านครัวเดียวกันเนี่ยจะอยู่ตรงด้านหน้าตึกอาคารพาณิชย์ตรงหน้าหมู่บ้านพิมพาพรก็จะเห็นตั้งเด่นเป็นสง่าเลยว่าเป็นร้านครัวเดียวกันเป็นร้านอาหารตามสั่งยังไงลองเข้ามาดูกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ มาร้านต่อมากันดีกว่านะคะ เรายังสู้อยู่เนาะเรายังอยู่แถวมอเกษตรอยู่นี่เองนะคะ ร้านนี้เขาจะไม่มีป้ายหน้าร้านเนาะแต่ว่าเขาจะเรียกว่าร้านป้าตุ่มเป็นร้านอาหารตามสั่งป้าตุ่มนี่เองนะคะ ร้านเนี่ยซอยทางเข้าเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับประตูสองมอเกษตรนี่เอง นี่วันนี้ที่เราสั่งที่เขาบอกว่าร้านเนี้ยที่เด็ดมากๆอ่ะจะเป็นหมูกรอบ เราก็เลยสั่งกะเพราหมูกรอบดีกว่า มาดูมาดูนี่ เมนูนี้ราคา ห้าสิบ บาทนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูดีกว่า เขาบอกว่าที่เนี่ยเด็ดเด็ดขนาดไหน มาอ่ะให้ดูหมูกรอบ หมูกรอบชิ้นนี้แบบว่าไม่ได้มาเล่นๆนะ อ่ะชิ้นโตๆเลยจ้ะ อืม อืม หมูกรอบเด็ดจริงอ่ะ อร่อย รสชาติใช้ได้กินคู่กับข้าวนะ เข้ากันมาก รสชาติจัดจ้าน ใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมาก แจ้งป้าแกได้นะ ที่ร้านอ่ะเขามีน้ำซุปให้ด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่มามาสั่งที่เนี่ยเขาก็จะซื้อไปทานกลับบ้านกันเนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากรอคิวนานเนี่ยสามารถโทรมาสั่งป้าแกได้นะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจออกมาเนี่ยเขาก็จะมีบริการส่งเนาะ ขอเป็นสั่งสองกล่องขึ้นไป ก็จะมีคุณลุงไปส่งให้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ไปส่งฝั่งที่เป็นฝั่งประตูสามเนี่ยฝั่งมอเกษตรเนี่ยเออขอคิดค่าส่งอยู่ที่ยี่สิบบาทนะคะขอบอกว่ากะเพราหมูกรอบเด็ดมากหรือจะสั่งเป็นเมนูอื่นๆอะที่เป็นอย่างเช่นผัดพริกผัดพริกหมูกรอบอะไรเงี้ยก็โอเคเพราะว่าที่เนี่ยตัววัตถุดิบที่เป็นหมูกรอบอะเด็ดมากยังไงเดี๋ยวแอมแปะพิกัดไว้ที่ใต้คลิปเนาะยังไงถ้าสนใจลองเข้ามาชิมดูค่ะทางร้านเนี่ยเขาจะเปิดทุกวันนะแอมแนะนำว่าให้ลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนบางวันแอดแกอาจจะหยุดแล้วแต่อารมณ์เพราะว่าเนี่ยปกติอะเพื่อนๆก็จะมีหลายคนเนี่ยที่แวะเข้ามาอาจจะไม่เจอแนะนำว่าให้โทรมาสอบถามก่อนหรือว่าสั่งเมนูอาหารไว้ก่อนเนาะแล้วก็มารับที่ร้านได้เลยร้านป้าตุ่มเนี่ยจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะแต่ถ้าใครอยากกินหมูกรอบเนี่ยแนะนำว่าอย่ามาเย็นบ่ายๆส่วนใหญ่บ่ายๆเนี่ยก็หมดแล้วให้รีบมาเนาะยังไงเดี๋ยวแอมขอตัวไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอที่ร้านต่อไปกันนะคะ มาเรามาอยู่กันอีกร้านหนึ่งเนาะตอนนี้แอมอยู่ที่หน้าร้านกระเพราอโยธยาเมนูจะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ มาถึงร้านกะเพราเราจะไม่สั่งกะเพราได้ยังไงเนาะวันนี้เราก็เลยมาสั่งเป็นนี่มาแล้วมาแล้ว นี่เลยจะมีพวกกะเพราเนาะแล้วก็มีเบอร์เกอร์จริงๆที่ร้านเนี่ยเขามีเมนูเยอะมากเลยนะแต่ว่ามาถึงร้านกะเพราเราก็ต้องสั่งกะเพราเป็นหลักเนาะเดี๋ยวเรามาลองเมนูแรกก่อนนี่เลยตัวนี้จะเป็นกะเพราหมูสับนะแล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งเป็นไข่ข้นเขามาเป็นกระด้งเลยอะน่ารักมากอันนี้สำหรับทานที่ร้านนะจานนี้ถ้าเป็นกะเพราหมูสับธรรมดาคือสี่สิบบาทแล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งอะถ้าตัวไข่ข้นอะจะอยู่ที่สิบห้าบาทเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูดีกว่ารสชาติเป็นยังไงอันนี้มันเหมือนกะเพราโบราณเลยอะเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมก่อนนี่กะเพรา เฮ้ยอันนี้คือกะเพราโบราณจริงๆนะแบบเขาผัดแห้งอะเออเขาผัดแห้งอะ อืม อืมอันเนี้ยโบราณจริงๆหากินยากนะที่เป็นโบราณนี่ให้ดูข้าวก่อนที่นี่สี่สิบบาทเขาใช้ข้าวไม่ธรรมดานะจ๊ะเป็นข้าวหอมมะลิผสมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้กินของอร่อยแล้วยังมีประโยชน์อีกอะเฮ้ยรสชาติเขาแบบจัดจ้านอะคือกะเพราโบราณจริงๆ อืม อร่อยอะนี่กินเหมือนเมื่อเช้ายังไม่กินอะไรมาเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเป็นเมนูต่อไปอันนี้ยังไม่เคยเห็นที่อื่นเดี๋ยวลองดูนี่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 เขาเรียกว่ากะเพราหมูทอดซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกับพวกหมูกรอบแต่ว่าตัวหมูเนี่ยเขาจะใช้เป็นเอาหมูสามชั้นไปหมัก หมักเสร็จแล้วเขาก็เอาไปชุบแป้งทอดแล้วเขาก็เอามาผัดเป็นกะเพราเดี๋ยวลองมาชิมดีกว่าจานนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะสี่สิบบาทเหมือนกันเพิ่มไข่ดาวเจ็ดบาทนะจ๊ะถูกมากถูกมากจริงๆเฮ้ยชอบที่นี่อย่างหนึ่งนะคือข้าวเขาอะข้าวคือเป็นข้าวหอมมะลิผสมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่อะดีมากเลยอะอืม อือเด็ดจริง นี่ถ้าเกิดสมมติว่า ร้านนี้นะมาตอนเที่ยงๆนะคนเยอะแล้วก็ที่เนี่ยเขามีแบบพวก Grab LINE MAN อ่ะเขามีแบบออเดอร์เข้าตลอดนะเขาไม่ว่างเลยนะที่ร้านเนี้ยอร่อยอ่ะเว้ยจะกินหมดไหมเนี่ยเดี๋ยวต่อไปขอเป็นตัวนี้ที่นี่ก็จะเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเหมือนกันนี่เลยเป็นกะเพราเนื้อออสเตรเลียนะคะตัวนี้จะใช้เป็นเนื้อบดตัวนี้ราคาจะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทท็อปปิ้งอีกไข่ดาวเป็นเจ็ดสิบเจ็ดบาทอันนี้คืออิ่มเราได้เนื้อเนื้อนำเข้านะเนื้อออสเตรเลียอย่างดีไม่กินเนื้ออีกแล้วน่าจะต้องถึงมือตากล้องอีกแล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตักให้ตากล้องหน่อยนะจ๊ะนี่ชอบมากเลยอ่ะคือกะเพราโบราณคือกะเพราเขาแห้งอ่ะคือเขาไม่ได้ใส่อะไรมาปนมั่วๆนะคือผัดกะเพราก็คือกะเพราจริงๆอ่ะ อืมเป็นไงมั่ง
ขอเคี้ยวก่อน
ขอเคี้ยวก่อนเออกะเพราเขาแบบ
หอม
ใช่ใบกะเพราเหมือนเขาน่าจะใช้กะเพราแบบกะเพราหอมอ่ะ
หอมแล้วก็หอมกลิ่นเนื้อหอมใบกะเพรา
หอมกินเนื้อหอมกะเพราใช่ไหม
แล้วก็รสชาติแบบกำลังนัวกำลังเผ็ดพอดีอ่ะ
เผ็ดบดีเออใช่จริงๆอ่ะเขาเขาบอกว่าสามารถสามารถแจ้งได้นะว่าแบบจะกินเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดจัดเนี้ยอันเนี้ยเขาทำให้ได้ถ้าคนแบบคือแต่ว่าถ้าเป็นสูตรของทางร้านอ่ะมันก็จะเป็นเผ็ดจัดแต่ไม่มากอ่ะก็คือแบบเป็นเป็นเผ็ดที่กินได้แต่ถ้าคนกินเผ็ดจัดแบบมากๆเลยอ่ะก็แจ้งเขาได้นะหรือถ้าคนไม่กินเผ็ดก็แจ้งเขาได้แต่ยอมรับว่าที่เนี่ยราคาดีแล้วก็รสชาติอร่อยแล้วก็ในตัวของวัตถุดิบเดี๋ยวขอขออนุญาตนิดนึงตัววัตถุดิบเขามีให้เลือกเยอะมากจริงๆเขามีเป็นแซลมอนด้วยนะเขาก็ใช้ใช้เป็นแซลมอนสับตัวเนี้ยก็ขายดีนะแต่ยังไม่เคยลองเลยแล้วก็มีเบคอนเบคอนกุ้งปลาหมึกอะไรเงี้ยก็มีหมดเลยแล้วก็พวกเมนูข้าวผัดจิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้ยไก่ทอดหมูทอดมีหมดหรือว่าจะเป็นพวกของทานเล่นแล้วก็เฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยเขามี
โอเคเลยอ่ะ
แล้วตัวเด็ดของทางร้านก็จะมีอีกคือนี่เลยขอให้ดูก่อนเป็นเบอร์เกอร์ชีสลาวาตัวนี้จะเป็นเนื้อหมูนะน่ากินมากหกสิบเก้าบาทกินอิ่มพุงแตกเลยถ้าสมมุติว่าคนแบบไม่ไม่ได้ชอบกินชีสนะไม่ได้เพิ่มชีสอะมันก็จะอยู่ราคาที่สี่สิบเก้าแต่อันนี้ส่วนตัวคือชอบกินชีสก็คือขอเพิ่มชีสหน่อยชีสลาวาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาหกสิบเก้าบาทมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมากินอันนี้คือต้องจริงๆต้องสองคนนะเนี่ยกินแล้วนะโอ้โห อืมอืม
Na ovuvuẹn vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
อืม ต้องจัดแล้วแหละ อร่อยอะปกติเป็นคนไม่ไม่ไม่ค่อยกินพวกเบอร์เกอร์พวกอะไรอย่างงี้นะแต่กินแล้วรู้สึกว่าถูกปากเหมือนกันถ้าถ้าใครชอบแนวเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยก็แนะนำร้านนี้กะเพราอโยธยาอร่อยแต่ที่แบบเด็ดมากๆคือกะเพราอะแนะนำสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานอาหารอร่อยแบบนี้เนี่ยพิกัดร้านกะเพราอโยธยาเนี่ยจะอยู่ซอยเขาเรียกว่าซอยคอนโดกูบี้ซอยเอ่อคอนโดแหลมฉบังศรีราชาอยู่ติดกับเซเว่นอยู่ตรงข้ามกับโลตัสเอ็กเพรสนะคะยังไงลองเข้ามาดูเนาะเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยดีกว่า มาจ้ะเรามาอยู่กันอีกร้านหนึ่งแล้วนะตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเอออร่อยเขาจะทำให้เราดูสดๆกันตรงข้างหน้าเลยคล้ายๆโอมากาเสะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไปเร็ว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  มาแล้วจ้าเรานั่งดูเขาทำกันสดๆตรงหน้าเลยนะที่เนี่ยน้ำซุปอะสามารถปรุงได้นะเขามีเครื่องปรุงนะแล้วก็มีเนี่ยไอตัวกระเทียมเนี่ยกระเทียมเจียวแห้งให้ใส่ได้ด้วย แต่แอมเนี่ยจะชอบกินแบบว่าสูตรของทางร้านไม่ต้องปรุงเดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อน อืมน้ำซุปโอเคเลยเหมือนน้ำซุปเคี่ยวกระดูกหมูแบบอร่อยอะอร่อยใช้ได้เดี๋ยวขอชิมตัวตัวปากหม้อก่อนเนาะ อันนี้ อันนี้จะเป็นไส้ไส้หวานไส้หวานโอ้ยดูแป้งเขาน่าจะนุ่มนะเนี่ยน่ากินอะยังไม่เคยมากินเลยอะ น่ากินมาก อืมอร่อยน้ำซุปน้ำซุปหวานกระดูกหมูตัวแป้งนุ่มไม่ได้อ่ะอร่อยอร่อยแล้วก็มีไส้หน่อไม้
พี่เขาใส่กระเทียมเข้าไปในเนี้ย
อืม
ใส่กระเทียมเข้าไปรวมกับ
อืมเขาบอกแนะนำให้ใส่กระเทียม อ่ะน่าจะอร่อยนะ มันจะกรุบกรุบกรอบกรอบอร่อยนี่ หืมอร่อยจริงอืมแนะนำเลยเขามีตั้งหลายไส้อ่ะเนี่ยเป็นไส้มีไส้หวานกุยช่ายหน่อไม้ข้าวโพดถั่วงอกหมูสับวุ้นเส้นเลือกไส้ตามชอบเลยหรือว่าเลือกแบบให้เขาทำไส้รวมก็ได้นะใครยังไม่จุใจเนี่ยเพิ่มเนี่ยอีกแค่สิบบาทเองอ่ะคุ้มมากคุ้มสุดๆเลือกไส้ได้เลยอยากกินไส้ไหนเลิศมากชอบสโลแกนนี้มากเลยนะสโลแกนร้านเขาอะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เออเขาน่าจะจำสูตรได้ไม่รู้ว่าแต่แต่ละวันเนี่ยรสชาติเนี่ยว่าจะจะซ้ำกันหรือเปล่าต้องเข้ามาลองต้องต้องเข้ามาซ้ำนะ ที่ร้านเนี่ยเขาจะเปิดอยู่ที่สิบโมงถึงสองทุ่มส่วนวันหยุดเนี่ยอาจจะไม่แน่นอนแนะนำว่าให้โทรมาถามทางร้านก่อนเดี๋ยวแอมจะใส่เบอร์ไว้ที่ข้างล่างข้างล่างคลิปเนาะแล้วก็ถ้าใครจะเข้ามาเนี่ยก็คือสามารถโทรมาสอบถามทางร้านได้ที่เนี่ยก็สามารถจ่ายคนละครึ่งได้นะแล้วก็จะมีเข้าร่วมกับ ไลน์ แมน ด้วยถ้าเกิดสมมติว่าไม่อยากออกมากินข้างนอกเนี่ยก็สามารถสั่ง ไลน์ แมน ได้เลยสำหรับใครที่อยากมาลองปากหม้อตรงนี้นะพิกัดร้านจะอยู่ตรงซอยคอนโดกูฟี่เนาะจะอยู่ตรงเยื้องๆกับเซเว่นจะมีป้ายติดหน้าร้านเลยว่าปากหม้อก๋วยเตี๋ยวปากหม้อชื่อร้านปากหม้อเอออร่อยอร่อยจริงๆแนะนำให้มาสำหรับ อี พี นี้แอมขอจบไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้คือพุงจะแตกคือรับไม่ไหวแล้วคือตัวไม่แตกแต่กางเกงแตกแล้วค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเจอกันจบคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Yes I Am ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Yes I Am เอฟ ซี ให้ด้วยสำหรับกิจกรรมอย่าลืมนะใครแนะนำร้านเด็ดร้านดังเนี่ยสามารถไปคอมเมนต์ใต้คลิปหรือไปบอกอยู่ที่เพจ Yes I Am เอฟ ซี ก็ได้เดี๋ยวท้ายปีแอมจะมีจับรางวัลเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย